ก็คืออ่ะอันนี้ล็อกไว้ <laughs> แป๊บนึงเหนื่อยมากจริงๆอะรู้เลยว่าไม่ออกกำลังกายนี่ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วก็ vlog แรกเลยนะคะ จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลยอะทุกคน ไม่รู้จะเปิดคลิปยังไง ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอ่ะเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ jamejamestory Channel นะคะทุกคน เป็น vlog แรกอยากทำความรู้จักกับทุกคนก่อนแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เจมเป็นเจ้าของแบรนด์ Zea Snack นะคะทุกคน ซึ่ง Zea Snack เป็นแบรนด์ปลาหมึกอบกรอบแปรรูปนะคะ ขายอยู่ใน Facebook IG Line My Shop และตามที่ร้านของฝากต่างๆนะคะ ทั่วประเทศนะคะ เรามีตัวแทนจำหน่ายด้วย ที่ตั้งใจทำ vlog ขึ้นมาก็เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนชอบเที่ยวมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะเก็บ แบบบรรยากาศภาพบรรยากาศที่เราไปที่ต่างๆนะคะ ไว้รวมไว้ใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบอยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาดู ใน YouTube เจมได้นะคะ ก็คือเป็นมือใหม่นะทุกคนฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ vlog แรกวันนี้นะคะ ก็คือจะพาทุกคนไปเที่ยวที่บ้านเกิดเจมเองค่ะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดประจวบนะคะ ที่ที่แรกที่จะไปก็คือเป็นร้านของฝากนะคะ เป็นร้านของฝากเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารนะคะ คืออยู่ในพื้นที่เดียวกันเลย เป็นร้านของน้าเจมเองนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดประจวบนะคะ แล้วก็ อำเภอบางสะพาน ใช่ แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าบ้านกูดอะทุกคนลอง search Google ดูนะคะ ว่าบ้านกูดมันคือที่ไหน เป็นเหมือนหมู่บ้านปะเหมือนหมู่บ้านไหม เหมือน
ตำบล
เออ มันไม่เป็นตำบล มันไม่ถึงขนาดเป็นตำบลทุกคน นั่นแหละจะพาไปนะคะ ว่าที่ร้านเป็นอะไรยังไงเผื่อใครนะคะ ที่ผ่านมาแถวบ้านกูดมาบางสะพานอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะเจมนะคะ ตอนนี้นะคะเจมก็มาถึงที่ร้านบ้านจิบแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างหน้าร้านก่อนนะคะ นี่ทุกคน เข้ามาจากทางหน้าร้านก็จะเป็นร้านของฝากอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร้านของฝากอะยังไม่เปิดนะคะ ทุกคน เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็เลยยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ตอนนี้โซนที่เปิดก็จะเป็นโซนร้านกาแฟกับอาหารด้านในนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมข้างหน้านี้ก่อนใกล้ๆก็แล้วกันนะคะ มาค่ะทุกคน ก็คืออ่ะอันนี้ล็อกไว้ <laughs> ก็คือข้างในเนี้ยทุกคนเป็นร้านของฝากนะคะ ซึ่งตอนนี้ข้างในโล่งมากยังไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ เหมือนนะเจมจะเอาพวกของโชว์ที่จากญี่ปุ่นอะมาตั้งโชว์ไว้ก่อน เพราะว่าจริงๆตรงเนี้ยก่อนอันเนี้ยเป็นของเต็มหมดเลยทุกคน เป็นของแบบเยอะมากนะคะ มีทั้ง zeasnacks แล้วก็สินค้าอื่นๆเยอะมากๆ แต่ว่านั่นแหละทุกคนอย่างที่บอกไปว่าพอโควิดใช่ป่ะมันเปิดไม่ได้อยู่ช่วงนึง เราก็เลยต้องโละของออกแล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อน ก็เลยเอาหาอะไรมาตั้งให้สวยๆแทน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าแบบที่ร้านเนี่ยต้นไม้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าน้าเจมเนี่ยเป็นคนชอบปลูกต้นไม้มาก แล้วก็จะมีต้นไม้แบบหลากหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจมจะพาเข้าไปชมตรงไอ้นี่ก่อนทุกคนที่เป็นโซนคาเฟ่นะคะ ก็คือตรงนี้ นี่จะเป็นที่เนี่ยจะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนิดๆนะคะ เพราะว่าน้าเจมชอบ แล้วก็มีน้ำตกตรงนี้ด้วย ใครที่ชอบแบบต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะคะ ผ่านมาประจวบก็คือสามารถมาแวะพักนะคะ ทานอาหารจิบกาแฟนะคะ แล้วก็ชมนกชมไม้ชมต้นไม้อะไรอย่างนี้ ก่อนได้ที่จะเดินทางต่อลงใต้นะคะ ทุกคนเพราะว่าร้านเนี้ยจะอยู่ทางฝั่งลงใต้นะคะ ถ้ามาจากเอ่อกรุงเทพนะคะ คือเลี้ยวเข้ามาบ้านกูดอะนิดเดียวเองทุกคนจากสี่แยกอะนะคะ ประมาณกี่นะ กี่เมตร เอาเอาเหรอกิโลเหรอประมาณกิโลหนึ่งนะคะ <laughs> ก็แบบไม่ได้ไกลมากทุกคนนิดเดียว นอกจากโซนด้านนอกนะคะ ก็มีโซนด้านในด้วยให้แบบว่า นั่งนะคะ คือตอนนี้ที่เจมไม่ใส่แมสอะทุกคนที่เจมไม่ใส่แมสเพราะว่าเจมมาถ่ายตอนที่ร้านกำลังจะปิดแล้วเพราะว่าช่วงที่ลูกค้าเยอะก็คือถ่ายไม่ได้ทุกคนคือคนเยอะมากจริงๆก็เลยต้องมาตอนนี้อะถ้ามาถึงแล้วใช่ไหมคะ สแกนก่อนเลยแล้วก็ลงชื่อนะคะ ใครที่ไม่ชอบนั่งด้านนอกก็สามารถเข้ามานั่งด้านในได้นะคะ ทุกคนนอกจากโซนในร้านตรงนี้นะ ทุกคนสามารถ เปิดตรงนี้ไปได้อีกนะคะ เป็นโซนข้างนอกอีก ถ้าใครจะชม บรรยากาศก็คือนั่งข้างนอกได้นะคะ ทุกคนนี่ จะบอกว่าไม่ใช่แค่ตรงนี้นะทุกคนไปฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมี เป็นสวนหย่อมให้นั่งอีกนะคะตรงนู้นก็มีอีกนะคะ อ่ะ นี่แล้วก็เวลาจะมาที่ร้านใช่ป่ะทุกคน มีนะที่ร้านมีที่นอนด้วยมองทะลุตรงไปค่ะ จะเป็นบ้านไม้นะคะ เป็นบ้านไม้ยกสูงตรงนั้นก็คือจะนอนได้เวลามาก็คือจะไปนอนตรงหลังร้าน ก็ชอบมากบรรยากาศที่ร้านนี้ก็จะแบบร่มรื่นนะคะ นี่เจมสั่งอาหารมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้คือคือข้าวเมนู ข้าวเมนู <laughs> เมนูข้าวไข่ข้นกันเชียงปูนะคะ ดูทุกคน นี่คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท แล้วก็กันเชียงคือแบบ จุกมากเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วก็สั่งสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลนะคะ แล้วก็ไก่เกาหลีค่ะ เนี่ยกันเชียงปูแบบเยอะมาก เยอะมากเลยอะกันเชียงจุกๆทุกคน อืมกันเชียงปูหวานมากทุกคน <laughs> คนถ่ายหิวนะคะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินกันอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็พาทัวร์บ้านจิบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจมจะพาทุกคนไปไหว้พระทุกคนใครนะคะที่มาถึงบ้านกูดนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็น unseen ของบ้านกูดมากๆ คือไปไหว้พระชื่อยาวมาก <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแต่ขึ้นให้นะคะ จะบอกว่าสวยมากแล้วก็องค์ใหญ่มากๆอยู่บนเขาค่ะทุกคนไปเราจะพาไปดูกันนะคะ บรรยากาศดีด้วยค่ะข้างบนไปค่ะไปขึ้นรถกัน อยู่บนรถกำลังไปบนเขานะคะ ซึ่งจากที่ร้านบ้านจิบไปบนเขาก็ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ ประมาณถึงกี่กิโลคะ ประมาณ
ไม่เกินสิบกิโล
ไม่ไม่เกินสิบกิโลนะคะ ไม่ไม่เกินสิบกิโลนะคะทุกคน เริ่มเห็นแล้วอ่ะ เนี่ย มองจากข้างล่างขึ้นไป นี่ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปบนนั้นกันค่ะ บนนั้นค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบนวัดแล้วนะคะ เอ่อ นี่ไง พามาดูแล้วว่าพระนะคะ เป็นพระพุทธกิตติสิริชัยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระนะคะ นี่พระองค์ใหญ่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ ใหญ่มากทุกคน ใหญ่มากๆ แล้วก็วิวข้างบนนี้สวยมากด้วย เดี๋ยวเราจะไปทำบุญไหว้พระกันก่อนนะคะ ไปค่ะ ทุกคนคะ หลังจากไปไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ จิวจะพามาดูวิวทุกคน มาเวลานี้มันก็จะร้อนนิดนึงนะคะ แต่วิวดีมากทุกคนดูสิ เห็นทะเลกว้างมาก เห็นเกาะด้วย แต่จำชื่อไม่ได้ว่าคือเกาะอะไร ฝั่งนี้เป็นทะเลนะคะ ถ้าเกิดเป็นฝั่งนู้น ลองแพนกล้องไปนะคะ ฝั่งนู้นก็คือเป็นทิวเขาทุกคน วิวดีมากจริงๆ นอกจากจะมีพระองค์ใหญ่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจจะพาขึ้นไปด้านบนนี้ด้วยนะ จะเป็นพระเจดีย์เก้ายอดนะคะ ข้างบนสวยมาก แต่ว่าก็ต้องเดินไปอีก สักแป๊บหนึ่งเลย <laughs> ทุกคน ค่อนข้างที่จะแบบสูงเนาะ สูงอะ เดี๋ยวจะพาไปข้างบนนะคะ เพราะว่าไหนๆก็มาแล้วอยากจะแบบ พาทุกคนไปดูด้วยข้างบนสวยมาก สวยมากนะคะ ใครที่ผ่านมาแถวประจวบก็อย่าลืมแวะมานะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน ไปค่ะ จะบอกว่า จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร แต่ว่าเหนื่อยมากเลยอะสงสัยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ แต่ระหว่างทางที่เดินมาจากร้อนๆทุกคนรู้สึกอากาศมันแบบเย็นๆขึ้นนิดนึงเหมือนมันร่มรื่นอะตรงนี้เหมือนเป็นป่าไผ่นะคะ แบบดีอะไปเดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะคะ สวยมากไม่ได้มานานมากแล้วทุกคน อันนี้นะคะชื่อว่าพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเจมจะพาขึ้นไปดูข้างบนด้วยนะ ข้างบนคือเข้าไปได้ด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ แต่ขอนั่งพักแป๊บนึงเหนื่อยมากจริงๆอะ รู้เลยว่าไม่ออกกำลังกายนี่ เข้าไปข้างในกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเจมจะพาไปดูวิวนะคะ จะบอกว่า สวยมากๆอะมีแต่คำว่าสวยมากๆทั้งคลิปอะทุกคน ไปค่ะ ข้างนอกเป็นวิวทะเลสวยมากๆเลยค่ะ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะคะทุกคน นี่ โห ตรงนี้คือสวยมากสวยมากเลย ดูสิ เห็นไปถึงแนวชายหาดฝั่งนู้นเลยนะคะ แล้วก็ให้ดูเจดีย์ด้านบนนะคะ บอกแล้วว่าเมื่อกี้ที่เดินมาร้อยยี่สิบ เมตร เออจริงๆมันไม่ได้ไกลนะ มันไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าทางมันขึ้นเดินขึ้นเขาอ่ะ มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะคะสำหรับคนไม่ออกกำลังกายอย่างเราหยุดมาหลายเดือนแล้ว นี่คือเห็นวิวแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ ใครนะคะที่แวะมาประจวบแล้วต้องหนึ่งเลยนะ แวะร้านบ้านจิบนะคะ แล้วก็มาไหว้พระที่วัดทางสายนะคะ แล้วก็มาดูวิวนะคะ รับรองว่าสวยโดนใจแน่นอน ถูกใจทุกคนแน่นอน จะหายเหนื่อยแน่นอนจากการขับรถมาไกลๆนะคะ แล้วก็แฮปปี้แน่นอนค่ะ ไปค่ะ